สวัสดีค่ะ ก็พบกับนิยายเช่นเคยนะคะ ในข่าว Special News ค่ะ ในวันนี้นะคะเรายังคงอยู่กับฮีโร่ของพวกเรา อาสาสมัครทหารพรานหญิงสุดาพร สีสอนดี ที่สามารถคว้าเหรียญทองแดงจากการแข่งขันกีฬามวยสากลหญิงรุ่น หกสิบ กิโลกรัม ในมหกรรมโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ณ ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ในวันนี้นะคะนิยาจะพาทุกท่านไปรับชมบทสัมภาษณ์แบบ Exclusive กับน้องแต้วที่เกาะสมุย เกี่ยวกับประวัติ จุดเริ่มต้น และความประทับใจหลังจากที่คว้ารางวัลเหรียญทองแดงในการแข่งขัน และการประดับยศว่าที่เรือตรีค่ะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะคะ ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็คือเมื่อก่อนนะคะ คือแต้วก่อนจะได้ชกมวยคือเมื่อก่อนพ่อเปิดค่ายเหมือนรับสอนมวยมวยไทยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนเอาเด็กที่บ้านมาต่อยมาอะไรอย่างเงี้ยมาเรียนกันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต้วก็ได้คุกคีกับกับมวยค่ะ แล้วก็เหมือนตอนแรกก่อน แรกหนูก็ไม่ได้คิดว่าหนูจะมาต่อยมวยนะคะ ก็คือเราอยู่กับเขาอยู่กับมวยไปเรื่อยๆ เรารู้สึกว่าเราเรามีใจรักกับมวยอะค่ะ แล้วเราพอเราได้ไปเห็นเขาต่อยอะไร มันรู้รู้สึกสนุกอะค่ะ แล้วพอเราก็เหมือน ได้ไปต่อยครั้งนึงแล้วเรารู้สึกว่ามันมันสนุกแล้วมันซ้อมไปเรื่อยๆมันเหมือน มันมีใจรักอะค่ะ ค่ะ แล้วเราก็เลยพ่อก็เลยให้เลือกเดินเส้นทางนี้อะค่ะ ก็คือเมื่อก่อนที่หนูจะได้เข้ามาก็มีพี่เขาคนพี่ เรือ ตรีเปี่ยมวิไลค่ะ แนะนำเราก็ว่าถ้าคุณอยากอยากมีงานรับราชการไหมอะไรอย่างเงี้ยแกก็เลยแนะนำเรามันมีกีฬาชิงแชมป์ประเทศไทยอะค่ะของของของเรา และแกก็เลยส่งรายชื่อเข้าไปต่อยให้ในนามของกองทัพเรือค่ะ แล้วเราก็มีผลงานมาค่ะ แล้วเราก็ได้บรรจุเป็นทหารพรานค่ะ เมื่อก่อนแต้วชีวิตแต้วก็ไม่ไม่คิดว่าจะได้ไปโอลิมปิกนะคะ คือเราแค่มีความฝันว่าอยากอยากไปโอลิมปิกค่ะ แล้วเราเมื่อก่อนฝึกซ้อมมวยเราก็ไม่ได้คิดว่าจะวางแผนอนาคตว่ายังไง แล้วพอเราคิดว่ามีความหวังว่าอยากได้เหรียญโอลิมปิกอย่างเงี้ยค่ะ มันตั้งเป้าหมายให้กับเรา แล้วเราก็เหมือนตั้งเป้าหมายกับตัวเองแล้วเราก็ขยันฝึกซ้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเราเห็นพี่เขาเป็นตัวอย่างอะที่เขาได้เรียนมาอย่าง วิจารณ์พลฤทธิ์อย่างนี้ค่ะแกเป็นโค้ชตอนนี้เราก็เห็นวิธีการใช้ชีวิตของเขาแล้วก็คำว่าฮีโร่ของเขาอ่ะคือ มันทำให้ครอบครัวเราอ่ะสบายได้อะค่ะแล้วก็เปลี่ยนผันชีวิตเราได้ค่ะเราก็เลยเอาพี่เขาเป็นตัวอย่างแล้วก็นำมาในการฝึกซ้อมค่ะ ก่อนจะไปนะคะแต้วก็คือมีมีมีความฝันว่าอยากได้เหรียญโอลิมปิกแต่ว่าลึกๆเราก็ไม่คิดว่าเราจะเข้าในในรอบลึกได้ขนาดนี้ค่ะแล้วพอเราถึงรอบแปดคนเนี่ย เราก็คิดว่าอ่ะถ้าชนะอีกรอบนึงอ่ะเราต้องมีเหรียญแล้วนะอะไรเงี้ย เราก็เลยตั้งเป้ากับตัวเองว่าอ้าวถ้าชนะรอบนี้นะเราก็ได้เหรียญแล้วเราอ๋อแต่ก็เลยเอามาถึงขนาดนี้จะมีโอกาสนี้อีกไหมอะไรเงี้ยแต่เอาทำหน้าที่ตัวเองให้มันเต็มที่เผื่อมันจะเป็นเหมือนความฝันเราอะไรอย่างเงี้ย ก็รอบนั้นคือ ตัดเชือกกับ รอบแปดกับอังกฤษนะคะแล้วเขาเป็นมวยที่สไตล์ต่อยยาวแล้วก็เป็นมวยซ้ายด้วยมันต่อยยากแล้วเราก็ไปดูเกมการชกของเขาว่าเป็นยังไงบ้างแล้วเราก็มาปรึกษากับโค้ชว่าเราต้องทำอย่างนี้นะอะไรเงี้ยค่ะเราปรึกษากันเราขึ้นไปบนเวทีเราก็ต้องอยู่ในเกม แล้วก็มีสมาธิในเกมมากค่ะ ก็คือตอนนั้นอ่ะคือเราพอเราทำผลงานในยกหนึ่งยกสองมันรู้สึก คะแนนสูสีกันใช่ไหมคะพอยกสามมามันก็ชิงดำแล้วพอยกสามเรามั่นใจว่าเราทำได้แต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจว่ามุมมองของกรรมการว่าจะเป็นยังไงค่ะแต่เราก็มีความหวังนิดๆแต่ว่าถ้าได้ก็คือแบบ ดีใจค่ะแต่ว่า ในเมื่อไปถึงขนาดนั้นอะมวยแต่ละคนมันก็ไม่แตกต่างกันนะคะฝีมือมันอยู่ที่จังหวะและโอกาสค่ะ แล้ววันนั้นเราก็ได้รับโอกาสดีๆค่ะก็วันนั้นที่ลงจากเวทีเสร็จนะคะก็ ดีใจค่ะแล้วก็ หนูก็โทรหาแม่ค่ะแต่ของแม่ไม่เท่าไหร่แล้วกำลังใจที่ดีคือ ผู้บัญชาการทหารเรือค่ะโทรไปให้กำลังใจพลเรือเอกชาติชายศรีวรขานค่ะแกโทรไปให้ แสดงความยินดีด้วยค่ะแล้วเราก็มีกำลังใจฮึกเหิมขึ้นแล้วแกก็เหมือนว่าอ้าวอวยพรให้ในประสบผลสำเร็จในรอบต่อไปนะค่ะ ผลงานในรอบนั้นหนูก็ไม่ได้เสียใจนะคะเพราะว่าหนูทำเต็มที่แล้วค่ะแล้วก็ก็ผลการตัดสินมันก็ไม่ได้แบบว่า อะไรก็มันมวยก็ออกสามสองได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็ดีใจเราทำได้ดีที่สุดแล้วค่ะเราก็ไม่คิดว่าเราจะได้เข้ารอบสี่คนสุดท้ายด้วยค่ะ ตอนนี้ก็รู้สึกดีใจนะคะเพราะว่าจะได้จะมีหน้าที่การงานที่มั่นคงให้กับชีวิตเราค่ะแล้วมันก็เป็นความฝันของเราค่ะ แต่ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอขอบคุณพลกำลังกำลังพลของกองทัพเรือที่ส่งแรงใจให้ให้ให้หนูได้รับชัยชนะมาในวันนั้นค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณกองทัพเรือที่ให้โอกาสดีๆสำหรับหนูค่ะ ก็ตอนแรกคือเราทำหน้าที่ของเราเสร็จแล้วค่ะเราก็กลับมาเราก็อยาก อยากอยากพักผ่อนค่ะแล้วก็เราก็อยากกลับบ้านไปหาแม่ค่ะเพราะก็ห่างจากครอบครัวมานานนะคะก็คิดถึงครอบครัวค่ะ คือในความคิดแต้วยังคือแต้วแต้วยังสนุกกับเส้นทางนี้แต้วยังมีใจรักกับเส้นทางนี้แต้วก็ยังจะเลือกเดินเส้นทางนี้เหมือนเดิมค่ะแต้วก็จะสู้ในเส้นทางมวย เหมือนเดิมค่ะ แต่อยากขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยทุกคนนะคะที่ส่งแรงใจไปเชียร์หนูในโอลิมปิกครั้งนี้แล้วก็อยากขอขอบคุณกองทัพเรือที่มอบโอกาสดีๆให้แต้ว ในครั้งนี้ค่ะแล้วก็อยากขอขอบคุณสตาฟโค้ชทุกคนนะคะที่ให้กำลังใจแต้วและให้การอบรมสั่งสอนแต้วมาตลอดค่ะ โดยเฉพาะของโค้ชของกองทัพเรือนะคะพันจ่าเอกสุวรรณพันโนนะคะที่ให้โอกาสดีๆแล้วก็เหมือนแกอบรมสั่งสอนเรามาตั้งแต่เริ่มต้นที่เราชกมวยค่ะแต่แกก็แนะนำการใช้ชีวิตแล้วก็แนะนำ ทุกอย่างให้สำหรับหนูค่ะก็ขอขอบคุณมากๆค่ะ ตอนที่หนูแข่งเสร็จก็ยังไม่รับเหรียญใช่ไหม หนูก็คิดว่าอย่างนั้นยังเป็นความฝันนะคะเหมือนมันยังไม่ยังไม่เป็นจริงอะค่ะแล้วพอรับเหรียญเสร็จหนูรู้ว่าอ้าวเหรียญนี้อยู่กับเราแล้วอะแสดงว่าเราไม่ได้ฝันแล้วไหมมันเป็นความจริงใช่ไหมคะอะไรอย่างนี้ค่ะตอนนี้ต้าก็คิดว่าเราทำได้แล้วมันคือความจริงแล้วตอนนี้อะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับบทสัมภาษณ์น้องแต้วที่เกาะสมุยนะคะ ส่วนในครั้งต่อไป Special News จะนำเสนอในเรื่องอะไรอยากให้รอติดตามกันค่ะ ส่วนในวันนี้นินยาขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ